สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับ วันนี้นะครับผมได้รับสินค้าจากทาง NKRacing นะครับที่เป็นสินค้าที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับไม่นานเลยสำหรับ Wave125 LED นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของท่อดูดอากาศนะครับที่มีการขยายจากเดิมนะครับโดยที่ของเดิมเนี่ย จะอยู่ในตำแหน่งนี้นี่อันเนี้ยมันจะใส่แทนตำแหน่งนี้นะครับ โดยที่ทาง NK เนี่ยเขาได้ทำการออกแบบมาเป็นแบบสเตนเลสนะครับมีการออกแบบ ท่อโค้งนะครับแล้วก็มีการดีไซน์ในส่วนของการ flow อากาศนะครับที่ ดีกว่าเดิมเมื่อทำการติดตั้งเข้ากับรถนะครับจะได้สมรรถนะที่แตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับใส่แล้วมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าหรือว่าใส่แล้วมันเท่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดูนะครับกับตัวท่อดูดอากาศจาก NKRacing ครับ โอเค อันนี้นะครับก็เป็น กราฟก่อนที่ทำการติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการขยายรูตัวหม้อกรองตรงนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งตัวชุดท่อดูดอากาศของ NKRacing ไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าจะได้กราฟที่แตกต่างจาก ตอนยังไม่ติดตั้งเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับในการติดตั้งนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ ถอดน็อตนะครับทั้งหมด5ตัวที่ฝาครอบหม้อกรองตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเป็นน็อตสีเงินนะครับเป็นไขควงแฉกทั้งหมด5ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการไขออกมาดูนะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไง นะครับเมื่อถอดครบ5ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการดึงฝาครอบหม้อกรองออกมาครับตัวท่อที่เราต้องเอาออกนะครับก็คือตัวนี้ให้เราทำการดึงออกนะครับ ก็ดึงออกง่ายๆนี่แหละ และนี่นะครับก็เป็นรูที่เราต้องทำการขยายนะครับเดี๋ยวเราลองวัดดูก่อน นี่นะครับประมาณ 1.6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวดูตัว ท่ออากาศนะครับ ดูวงนอก นะครับประมาณ2นิ้ว นะครับ 1.9 กว่าเนี่ย2นิ้วเป็นท่อขนาด2นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการขยาย รูตรงนี้นะครับให้ได้2นิ้วนะครับเราถึงจะใส่ท่อตัวนี้เข้าไปได้ ก็ทำการมาร์กจุดนะครับลองเอาเหล็กแหลมก็ได้ขีดรอบนอกนะครับเพื่อดูว่าเราต้องขยายประมาณไหนแล้วก็ทำการใช้ตัวเจียมือนะครับทำการ เปิดขยายรูตรงนี้นะครับให้พอดีก็เดี๋ยวเราไปทำการขยายรูท่ออากาศกันครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการขยายรูฝาหม้อกรองเนี่ย ใกล้เคียงแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่สามารถลงได้ ผมเผื่อไว้ให้มันฟิตนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า เราจะไม่ขยายให้มันหลวมจนเกินไปนะครับไม่งั้นมันต้องอุดเยอะก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ ใช้ไดร์ร้อนนะครับเป่าลมไปที่ตัวฝาครอบหม้อกรองนี้นะครับเพื่อให้อ่อนตัว ลงสักเล็กน้อยนะครับเพิ่มอุณหภูมิให้ตัวฝาเนี้ยมันร้อน พอมันร้อนปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอา ท่อตัวนี้นะครับยัดเข้าไปมันก็จะฟิตพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเป่าลมร้อนกันก่อนครับ โอเค นี่นะครับ พอเรา คว้านแบบพอดีแล้วก็ใช้ความร้อนนะครับเพื่อให้พลาสติกเนี่ยมันอ่อนตัวลงมันก็จะ เห็นไหมมันจะเนียนสนิทเลย มันจะไม่มีช่องว่างมากนักนะครับถ้าเกิดเราคว้านให้มันพอดีแต่เดี๋ยวเราก็ต้องทาซิลิโคนอยู่ดีนะก็แล้วแต่ว่า ใครอยากจะให้มันเนียบขนาดไหนนะครับอันนี้แล้วแต่นะจะทำตามวิธีนี้ก็ได้หรือว่าจะ คว้านให้มันพอดีเฉยๆก็ได้นะครับก็ลองทำดูแล้วกัน หลังจากนั้นนะครับก็ทำการยึดน็อตตรงนี้ เขาก็จะให้เกลียวปล่อยมาตัวหนึ่งนี่ก็จะมีน็อตเกลียวปล่อยนะครับทำการล็อกตรงนี้เพื่อไม่ให้ท่อนี้มันหลุดไปนะครับนี่ก็จะเห็นว่าตัวท่อเนี่ยก็จะมี บางส่วนนะครับ เลี้ยวเข้ามาด้วย มันจะเอียงนิดนึงนะครับถ้าเกิดดูเนี่ยแนวเนี้ย มันจะไม่ได้เข้ามาตรงๆนะครับมันเข้ามาแล้วก็เลี้ยวครับหลังจากที่เราทำการเสียบไอตัวท่อดูดอากาศเข้าไปที่ฝาครอบหม้อกรองเรียบร้อยนะครับแล้วลองมาดูทรงกับรถก่อนนะครับเพื่อหมุนตัวท่ออากาศนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับก็ลองทำการใส่ตัว ฝาครอบหม้อกรองเข้าไปนะครับนี่เราอาจจะต้องบิดหลบนะครับ ดูมุมเพื่อให้มันหลบชุดสีพ้น นี่นะครับตำแหน่งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูข้างในนะครับก็จะเห็นว่าตัวท่อเนี่ยจะไม่ติดชุดสีนะครับเราจะต้องหลบให้มันพอดีพอได้ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เอาตัว ฝาครอบเนี่ยมาเจาะ ตัวยึดได้เลยตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ติดตั้งชุดท่อดูดอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัด แรงม้าดูนะครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากก่อนติดตั้งมากน้อยแค่ไหนนะครับ เสียงการดูดอากาศนะครับก็ไม่ได้ดังมากนะ แทบไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากว่าตัวท่อเนี่ยเขามีความยาวมันเลยทำให้มันไม่มีเสียงที่ดังมากนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้กราฟเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งท่อดูดอากาศเข้าไป ก็จะเห็นได้ว่าในช่วง 6,000 กว่ารอบนะครับ จนถึงประมาณ 9,000 กว่าๆนะครับ ก็มีการขยับขึ้นมานะครับของ กราฟแรงม้านะครับ เนื่องจากว่าท่อดูดอากาศที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ตัวอากาศเนี่ยในรอบสูง ดูดได้ดียิ่งกว่าเดิมนะครับทำให้กำลังในช่วงนี้มันก็จะเพิ่มเติมขึ้นมามากขึ้นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้มีการ modify เครื่องยนต์มานะครับ ตัวท่อกรองอากาศเนี่ยก็เป็นคอกรองของ NKRacing นะครับ ตัวที่มีแท้งการขยายคอท่อดูดอากาศเนี่ย คือมีการใหญ่มาอยู่แล้ว ทีนี้มันมาอั้นอยู่ตรงตัวท่อตัวนี้นะครับ การที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยคือแนะนำว่าให้ใช้คู่กัน เพราะว่าท่อดูดอากาศที่เข้าตัวลิ้นเร่งเนี่ยมันใหญ่แล้วไง แต่ว่าตัวดูดอากาศเข้าหม้อกรองมันยังเล็ก ทีนี้ตัวนี้มันก็เลยช่วยเสริมในรอบสูงนะครับ ให้ดูดอากาศได้ทันยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการติดตั้งท่อดูดอากาศจาก NKRacing ก็ประมาณนี้นะครับ กับการทดสอบของเรา ถ้าใครสนใจท่ออากาศตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ทางเพจ NKRacing นะครับ หรือว่าติดต่อมาที่เพจเราก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ